หากคุณกำลังมองหาที่ดินทำเลทอง วิวภูเขาสวย กับบรรยากาศธรรมชาติ การคมนาคมสะดวกในจังหวัดชลบุรี ต้องที่นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพียวจากอัยราไทยแลนด์นะคะ วันนี้เรามีที่ดิน 20 ไร่มาแนะนำค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในบ้านเนินตอง ตำบลเขาคันทรง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ห่างจากถนนเนินตอง หินกอง เพียง 350 เมตร การเดินทางสะดวกจากกรุงเทพถึงที่ดินใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ผังเมืองสีเหลืองอ่อน สิ่งแวดล้อมดี เน้นความเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยที่สงบสุขและเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับทำโครงการหมู่บ้านจัดสรร โกดัง โครงการบ้านพักคนชรา และศูนย์กระจายสินค้าค่ะ มีสถานที่ใกล้เคียง และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น วัดเขาช่องลม โรงเรียนบ้านหุบบอน สนามบินหนองค้อ สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มหาราชินีหนองค้อ ตลาดนัดสดพิริยะ นิคมอุตสาหกรรม WHA ชลบุรี เซเว่นอีเลฟเว่น โลตัส หากท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 065-426-6559 คุณวรวุฒิค่ะ